ค่ะตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ที่รีวิวไปนะคะก็เป็นตัวนี้ Cathy Doll Pokemon Edition Cushion Blusher นะคะรหัส 01 สี Sugar Pink นั่นเองนะคะ สีเขาจะแบบว่านวลๆน่ะแบบ เขาเรียกอะไรสีอะไรอะสีนมเย็นเออสีนมเย็นใช่สีแบบน่ารักมาก ตอนที่ลงไปตอนแรกอะสีเหมือนตลับนี่เลยนะคะ ตลับ cushion เลยนะคะ แต่ว่าพอเราลงแป้งแล้วก็แต่งหน้าอย่างอื่นตามไปนี่แบบ กำลังเป็นสีที่แบบพอดีเลยนะแก้มเราจะออกมาประมาณนี้นะคะน้องๆสามารถแต่งไปโรงเรียนแต่งไปมหาลัยแบบใสๆได้เลยนะ คุณจับไม่ได้หรอกมั้ง <laughs> แต่เราชอบมากเลยนะคะ packaging แบบแต่ละตัวแบบน่ารักมากอะตัวนี้ก็น่ารัก ตัวนี้ก็น่ารัก น่ารักไปหมดเลย แล้วก็ใช้ง่ายมากๆเลยนะคะเกลี่ยๆแป๊บเดียวเอง แต่ตอนแรกเราทาลงไปเยอะมาก แต่พอลงแป้งลงอะไรเสร็จแล้วมันก็เราว่าโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ ชอบมากเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ราคาแค่ 169 บาทนะคะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ไปลองใช้กันดูนะ ตัวต่อไปที่จะมารีวิวนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Cushion Blusher เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นสี Lolly Peach ค่ะ สีจะออกแบบนี้ Peach Peach แบบ ส้มแต่ไม่ส้มมากค่ะ เหมือนส้มๆอมชมพูชมพูนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย